ของแท้ใช่ไหม
แท้ติดนี่ครับนี่ฮะ
แหมจะกลับมัน
พี่ไม่แรงนะ รถรถตายอยู่
มันก็ทำให้ตายใจอยู่
อย่าแรงนะ
เอาเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
นุ่นโทรข้ามแขนเลย อยากกลับไปเข้าปั๊ม วันนี้ปั๊มโทรหาพี่ไปกูลืมเล่นเคส ไปนี่
เอาสู้ๆเฮ้ยได้ตุ๊กตาแน่เลยอย่างนี้
ไปสิไปสิ เวียนหัวไหมคะ
กี่นาทีนะฮะสามนาทีเหรอครับ อ๋อ อีกสองนาที
ไม่ได้
เอ้ย เสียงคน
เหมือนไม่เหนื่อยเนาะมันเหนื่อยพี่นาทียังไม่นาทีครึ่งเลยพี่อย่าลงนะพี่ตบหัวมันตบหัวมัน พี่ตบหัวพี่หนีไปพี่หนีไป
สู้อีกนาทีครึ่ง
ทางแล้วครึ่งทางแล้ว
อีกนาทีครึ่งตุ๊กตา
อย่าแรงดิ
ไม่ได้ทำอะไรเลย ตัวมันไปเองครับ
งั้นแปลว่ามันมีชีวิตพี่ตบหัวมันไม่ได้บอกเบา
เฮ้ยมีสิทธิ์มีสิทธิ์
โอเคอีกหนึ่งนาที โอ้
นั่นนั่นมือมือมือแตกมือแตกแล้วแม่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 นั่นมือแตกมือแตก นั่นบอกเขาจะได้เหรอตุ๊กตาลงมานี้ได้นะ
เอาโผล่หน้ามาหน่อยดิ
พี่โก
เออไม่ได้
แล้วก็เอาลง